สวัสดีครับ Mr. Tom Channel นะครับวันนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยว ที่ ตรอกครูโยชน์นะครับ เป็นร้านป้า ชื่ออะไรไม่รู้จักป้านะครับ แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวแกอร่อยมากนะฮะ ร้านตรงนี้อยู่ หลังวัดสัตหีบหรือวัดหลวงพ่ออีนะครับเยื้องๆกับไปรษณีย์สัตหีบนะฮะ วันนี้ก็สั่ง เย็นตาโฟกับใหญ่แห้งครับ ก็มีปรุงรสนิดหน่อยฮะ น้ำตาลน้ำปลาพริกป่นนะครับ ที่นี่เขาก็จะมีเย็นตาโฟมีต้มยำ มีก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ แล้วก็จะมีพวก ผัดไทยหอยทอด นะฮะใครสนใจอยู่ใกล้ๆก็แวะมาชิมได้ครับ ปกติถ้าผมมาธุระที่ไปรษณีย์เนี่ยก็จะมา นั่งกินประจำฮะ ปกติก็เมนู เย็นตาโฟเส้นใหญ่แห้ง บางทีหิวๆหน่อยก็ เย็นตาโฟ2ชามครับผม อร่อยด้วยแล้วก็ราคาไม่แพงฮะ ที่เห็นนี่ชามละ20 บาทเองครับ และเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบ สไตล์คลาสสิกแบบโบราณโบราณหน่อยนะตอนเด็กๆผมก็จะกินอย่างเงี้ยแล้วก็จะติดใจ รสชาติก๋วยเตี๋ยวแบบเนี้ยฮะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะอบอ้าวนิดนึงฮะ ก็อาจจะมี เหงื่อออก นิดหน่อยฮะวันนี้ กินสนุกมากเลยฮะวันนี้ มาที่ แห้งแล้วครับ กำลังพอดีนะ2ชามน้ำชามหนึ่งแห้งชามหนึ่งนะฮะกำลังอร่อย สังเกตที่เหงื่อนะฮะโอ้โห เหงื่อค่อนข้างเยอะมากเลยฮะวันนี้กินไปปาดเหงื่อไปนะ แต่ร้านป้าเขาก็จะมีพัดลมให้อยู่นะฮะ แต่ผมมันจะเป็นคนขี้ร้อนไงมันนิดๆหน่อยๆก็เหงื่อจะออกแล้ว
มีค่ะต้มยำหนึ่ง
ในขณะที่กินอยู่นะฮะลูกค้าก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะฮะ มากันไม่ขาดสายนะ ร้านนี้ปกติป้าเขาก็จะหยุดวันอาทิตย์นะที่เท่าที่สังเกตนะฮะ วันอาทิตย์บางทีไปทำธุระแล้วแวะไปก็บางทีไม่เจอนะฮะป้าก็ปิดร้านนะครับ กินไปกินมาแป๊บหนึ่งก็หมดแล้วครับผม คือก๋วยเตี๋ยวป้านี่อร่อยยันหยดสุดท้ายจริงๆนะฮะ นะฮะก็จะมีสั่งมาเรื่อยๆนะ คนก็แวะมาเรื่อยๆฮะ ผมไปกินนี่ประมาณช่วงเที่ยงแล้วนะ โอเคครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากช่องเล็กๆนี้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม